สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เมสันกรีนวูดสวมบทฮีโร่อีกแมตช์หลังซัดประตูชัยในช่วง 10 นาทีสุดท้ายนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ตอนนี้ปีศาจแดงพุ่งไปรั้งอันดับ 3 ในตารางลีกแล้ว เกมนี้นอกจากกรีนวูดจะเป็นฮีโร่แล้ว สาวกเรดอาร์มี่ยังต้องขอบคุณดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนที่โชว์ซูเปอร์เซฟหลายครั้ง โดยเฉพาะในครึ่งหลังที่ป้องกันลูกยิงจ่อๆของโรแมงซาอิสได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ที่สำคัญแบบนี้ยังเป็นการเปิดตัวราเฟลวารานปากหลังชาวฝรั่งเศสที่ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมกับแฮร์รี่แม็กควายเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีม และมีส่วนสำคัญในการนำปีศาจแดงคว้า 3 แต้มสำคัญในแมตช์นี้ 1. เชื่อมั่นกรีนวูด สำหรับตอนนี้แนวรุกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องฝากความหวังเอาไว้ที่เมสันกรีนวูดเท่านั้นเพราะ 3 เกมที่ผ่านมาเจ้าตัวยิงได้ทุกนัด และแน่นอนโอเลกุน่าโซชาจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพึ่งพาเขาในเวลานี้ ฟอร์มของผีแดงในครึ่งแรกน่าผิดหวังมากๆ ด้วยเหตุนี้โซชาจำเป็นจะต้องส่งแนวรุกลงมาโดยการใช้อองโตนี่มาซิยาวและเอดิสันคาวานี่แต่ดูเหมือนแท็กติกดังกล่าวจะไม่ได้ทำให้เกมบุกของทีมดูอันตรายอะไรมากนัก อย่างไรก็ตามการขยับกรีนวูดไปเล่นทางริมเส้นช่วยทำให้แมนยูมีเกมรุกที่หวือหวาและปั่นป่วนแนวรับของหมาป่าได้ตลอดเวลา ซึ่งผลงานของเขาทำได้ดีกว่าตอนที่แดเนียลเจมส์และเจดอนซานโชอยู่ในสนามด้วยซ้ำ ฉะนั้นการที่โซชาเลือกจะเก็บเขาไว้ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและกรีนวูดก็ตอบแทนความเชื่อมั่นด้วยการซัดประตูชัยให้กับทีม ซึ่งประตูนี้ทำให้ 3 เกมที่ผ่านมากรีนวูดซัดได้ทั้งหมด งานนี้นักเตะถือเป็นเดอะแบกของทีมก่อนที่คริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายมาช่วยทีมอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 กันยายนนี้ 2. วารานเปิดตัวสวย ซานโชต้องปรับตัว โซชาตัดสินใจส่งราฟาเอล วารานลงเล่นตัวจริงคู่กับแฮร์รี่แม็กควาย ซึ่งแน่นอนว่านี่คือคู่กองหลังที่ช่วยให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดเฝ้ารอมานาน และเชื่อว่าสตาร์ดังชาวฝรั่งเศสจะช่วยยกระดับเกมรับของทีมให้แกร่งยิ่งขึ้น ดาวเตะแชมป์โลกสามารถปรับตัวกับการเล่นปีศาจแดงได้ทันที และโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในการเล่นร่วมกับแม็กควาย เขาสามารถรับมือกับราอูล คิเมเนสได้อย่างยอดเยี่ยม และมีจังหวะบล็อกสำคัญในกรอบเขตโทษหลายครั้ง สำหรับฟอร์มการเล่นในเกมแรกของวารานถือว่าสอบผ่านสบายๆในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี และแน่นอน ปะการังทีมชาติฝรั่งเศสจะยิ่งโดดเด่นและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้แน่ ในขณะที่จาดอนซานโชที่ได้ลงเล่นเปิดตัวเช่นกัน แต่ผลงานโดยรวมยังไม่น่าประทับใจมากนัก โดยไม่มีจังหวะที่สร้างความอันตรายอะไร ก่อนนักเตะจะโดนเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 70 อย่างไรก็ตามนี่แค่แมตช์แรกของเจ้าตัว เชื่อว่าหากได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ฟอร์มที่เคยทำได้กับดอร์ทมุนด์น่าจะแสดงออกมาให้เห็นได้ในเร็วๆนี้ 3. DKR ฮีโร่โคตรเหนียวหนึบ ใครที่บอกว่าเดวิด DKR หมดอนาคตกับทีม คงอยากจะต้องตบปากตัวเอง เพราะฟอร์มที่ DKR แสดงให้เห็นในนัดนี้ เป็นการยืนยันว่าคุณภาพของเขายังคงสุดยอดเหมือนเดิม ฤดูกาลที่ผ่านมา DKR อาจจะโดน drop จากการเป็นตัวจริงในเกมลีกให้กับดีนเฮเดสันก็ตาม แต่กลายเป็นว่าสิ่งนี้สร้างแรงกระตุ้นให้กับเขาในการเรียกฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกลับคืนมาอีกครั้ง สถิติในเกมนี้เป็นเครื่องการันตีความเหนียวหนึบของอดีตโกตาหมีแอตเลติโกมาดริดได้เป็นอย่างดี โดยก็เซฟได้ถึง 6 ครั้งในเกม รวมถึงช็อตโคตรมหัศจรรย์ที่เซฟลูกจังหวะทำประตูของโรแมงซาอิสได้ถึง 2 ครั้งติด ต้องยอมรับว่า 3 คะแนนในเกมนี้ส่วนหนึ่งมาจากความยอดเยี่ยมของโกชาวสเปนิช และงานนี้คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่า DKR คู่ควรกับตำแหน่งมือหนึ่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนเฮเดสันคงต้องร้องเพลงรอในซุ้มม้านั่งสำรองต่อไปยาวๆแน่นอน 4. ปัญหาหลักกลางรับต้องแก้ไข แบบนี้โอเลกุน่าโซชาจับพอป็อกบาเล่นร่วมกับเฟสแน่นอนปีศาจแดงคงใจหายพอสมควร เมื่อเห็นชื่อของดาเตบาเซเลียนลงเล่นเป็นตัวจริง เพราะผลงานของเขาค่อนข้างน่าผิดหวังในช่วงที่ผ่านมา สำหรับฟอร์มของเฟสในช่วง 45 นาทีแรกต้องบอกเลยว่าน่าผิดหวังมากๆ เขาไม่สามารถจัดการกับรูเบนเนวาสและชอมูตินโญ่ได้เลย แถมยังโดนอาดามาตาโอเล่พาทัวร์สบายเท้า ทำให้แผงมิดฟิลด์ของวูฟสามารถครองเกมได้ตลอด ขณะที่ในช่วงครึ่งหลังฟอร์มก็ไม่กระเตื้องขึ้น แต่โซชาก็ให้โอกาสเล่นจนจบเกม การที่แดนกลางของปีศาจแดงเล่นไม่ออก ส่งผลต่อการสร้างโอกาสในการทำประตู สวนทางกับวูฟที่เล่นได้อย่างโดดเด่น สร้างจังหวะอันตรายได้หลายครั้ง แต่สิ่งเดียวที่เจ้าบ้านขาดไปก็คือความเฉียบคม ตอนนี้เชื่อว่าแฟนแมนยูคงอยากจะให้ทีม ตอนนี้เชื่อว่าแฟนแมนยูคงอยากให้ทีมรีบขยับตัว หากลางรับเก่งๆมาร่วมทีมก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงในสิ้นเดือนสิงหา เพราะหากปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ อาจจะส่งผลเสียกับทีมในระยะยาว 5. 100 เกมโซชา กับสถิติไร้พ่ายนอกบ้านนานที่สุด เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินตอนนี้ โซชากุมบังเหียนแมนยูไนเต็ดมาแล้ว 3 ปี และในแมตช์ล่าสุดก็เป็นเกมที่ 100 ที่เขาได้ทำหน้าที่บัญชาวางหมากให้กับสโมสรอันเป็นที่รัก พร้อมเก็บชัยชนะได้แบบหืดจับ นับตั้งแต่ที่กุนซือชาวนอร์เวย์เข้ามาคุมทีม ผลงานของผีแดงก็ยังมีขึ้นมีลง ขาดความคงเส้นคงวา และบางครั้งเคยโดนสาวกเรดอาร์มี่ตั้งข้อสงสัยในเรื่องศักยภาพในการคุมทีมด้วยซ้ำ หลังทีมยังไม่มีความสำเร็จใดๆเลยในยุคของโซชา อย่างไรก็ตาม หากไม่นับโทฟี่แชมป์การคุมทัพ 100 เกมของโซชาก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร เพราะเขาทำสถิติชนะ 53 เสมอ 28 และแพ้ 19 เท่านั้น เป็นสถิติที่ดีที่สุดอันดับ 2 ในหน้าประวัติศาสตร์ เป็นรองเพียงแค่เออร์เนสต์ แมกนัลตำนานกุนซือแมนยู ยิ่งไปกว่านั้น แมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของโซชา ยังได้สร้างสถิติที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการไม่แพ้นอกบ้านในลีก ติดต่อกันถึง 28 เกม ด้วยการชนะ 18 และเสมอ 10 แซงหน้าอาร์เซนอลไปเรียบร้อย สิ่งเดียวที่โซชาต้องทำเพื่อพัฒนาทีมและนำความสำเร็จมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นก็คือ การรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวา เพราะหากทีมยังเล่นได้กระท่อนกระแท่น เหมือนนัดที่เยือนวูฟแม้พวกเขาจะชนะ แต่หากเจอทีมที่มีความเฉียบคม สกอร์คงไม่ออกมาแบบนี้แน่นอน ตัดเกรดนักเตะผีแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหืดจับไม่น้อยกว่าจะบุกไปคว้า 3 แต้มที่รังของวูฟโดยเกมนี้ต้องยอมรับว่าลูกทีมของโอเลกุนนาโซชาเป็นรองเจ้าบ้านอย่างมาก โดยเฉพาะแดนกลางที่คุมเกมไม่ได้เลย แต่อย่างดีที่เกมรับช่วยให้ป้องกันให้ไม่ให้เสียประตู ส่วนเกมรุกถือว่าสร้างโอกาสกันได้น้อยครั้ง แต่ได้ความเฉียบคมของเจ้าหนูเมสันกรีนวูด เรามาเช็คผลสอบของนักเตะผีแดงแต่ละคนในเกมนี้กันครับ ดาวิด เดเคอา 9 คะแนน ถ้าไม่มีเขาคนนี้ปีศาจแดงคงไม่ชนะ ครึ่งแรกวูฟอาจบุกเยอะ แต่ไม่ค่อยเจอลูกยากๆ มีจังหวะเดียวที่โดนยิงผ่านไป แล้ววานบิสก้าสวัสด มีจังหวะเดียวที่โดนยิงผ่านไปแล้ว แต่วานบิสก้าสกัดไว้ได้ทัน ครึ่งหลังโชว์ double save ลูกโหม่งของซาอิดและลูกยิงเผาขน ถือเป็นเซฟมหัศจรรย์ช่วยทีมเก็บคลีนชีต อารอนวานบิสก้า 7 คะแนน แมนยูอาจจะต้องเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน ถ้าวานบิสก้าไม่วิ่งไปบล็อกลูกยิงของตินเก่าหน้าเส้นประตู ครึ่งหลังก็ยังช่วยหยุดคิเมเนสที่กำลังจะได้โหม่งจ่อๆ เกมรับยังรับผิดชอบได้ดี เกมรุกยังไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก ลาเฟียวาราน 8 คะแนน เปิดตัวนัดแรกด้วยผลงานที่ดีเยี่ยม แม้จะมีกระโดดโหม่งแย่งแพ้ซาอิดไปครั้งหนึ่งจนเกือบเสียประตู แต่คุณภาพเกมรับโดยรวมยัง world class นิ่งมากเวลาคู่แข่งบีบเข้าใส่ ซ้อนแม็กควายได้ดีหลายจังหวะ ช่วยลูกอากาศหลายครั้ง แถมยังทำแอสซิสต์ได้อีกด้วย แฮร์รี่แม็กควาย 7 คะแนน ช่วยเกมรับได้เยอะทีเดียว แม้วูฟจะบุกหนักเหลือเกิน มีเสียเชิงโดนเตะลอดขาไปครั้ง แต่ก็มีหลายจังหวะที่ช่วยตัดบอลสำคัญๆ รวมถึงเคลียร์ลูกอากาศได้แบบไม่มีผิดพลาด ลุค ชอ 6 คะแนน พยายามประสานงานกับซานโชแต่ยังดูไม่ค่อยเข้าขากัน เจองานยากในการรับมือตินเก่า แต่ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง ส่วนใหญ่จะมีบทบาทในเกมรับมากกว่า ที่จะช่วยในการเติมเกมรุก เฟร็ด 3 คะแนน เป็นอีกเกมที่เป็นฝันร้ายของเฟร็ดโดยเฉพาะในครึ่งแรก โดนเตาเล่เลี้ยงผ่านเป็นว่าเล่น จังหวะมีทำเสียบอลจนเกือบเสียประตู เชื่อมเกมรุกจากหลังไปหน้าแทบไม่ได้ พอป็อกบา 6.5 คะแนน ถูกจับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอีกครั้งทำให้ต้องรับผิดชอบเกมรับเยอะขึ้น ซึ่งนั่นไม่ใช่จุดเด่นของเขาเลย 45 นาทีแรกขึ้นเกมแดนกลางไม่ได้ แถมยังหยุดเกมรุกวูฟไม่อยู่ ครึ่งหลังกลับมาเล่นได้นิ่งขึ้น และมีทีเด็ดวางบอลยาวให้เห็นอยู่บ้าง เดนเนเจม 5.5 คะแนน ขยันวิ่งเหมือนเดิม ทำได้ดีในการแย่งบอลกลับคืนมา แต่เกมรุกยังต้องปรับปรุงอีกมาก แต่ภาพรวมเกมนี้ก็ยังดูดีกว่าซานโชนิดหน่อย โดยเฉพาะลูกเปิดจากด้านข้างที่สร้างอันตรายได้ดี บรูโน่ แฟร์นันด์ 6 คะแนน มีประสานงานกับป็อกบา และได้ยิงตรงตะข่ายแต่ล้ำหน้า จังหวะสุดท้ายยังไม่เฉียบคมพอ บอลไปถึงเขาน้อยเพราะแดนกลางคุมเกมไม่ได้ เจดอนซานโช 5 คะแนน ออกสตาร์ตตัวจริง เกมแรกในพรีเมียร์ลีกได้ไม่ดีนัก ยังไม่เข้าขากับเพื่อนร่วมทีม มีจังหวะช่วยเกมรับและโหม่งบอลพลาดจนโดนฉกออกไปเกือบเสียประตู